สวัสดีครับ ผมตนแต่ครับ
ผมเจครับ
ก๊อฟครับ
ล้อแม็กครับผม
ครับผม พวกเราเป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
Heart by Heart The Series ครับผม
Heart by Heart The Series ครับ
ครับผม
วาเลนไทน์ก็จะถึงแล้วอ่ะอยากให้บอกรักแฟนหรือบอกรักคนรักแบบไม่มีคำว่ารักนิดนึง
ครับผม บอกรักอ่ะก่อนเลยครับพระเอก
บอกรักแบบไม่มีคำว่ารักนะฮะ
ครับ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บแล้วกันนะ ครับผม
อ้าวต่อ
กินเยอะๆนะครับ
เออ ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ
mobile banking จะให้พี่โอนเท่าไหร่ก็บอกแล้วกันนะครับ
อ๋อ อันนี้มาฉีกฮะฮะมาดิ
แล้วถ้าพี่เอกของที่มีชิ้นเดียวในโลกให้คนรักในวันวาเลนไทน์อยาก
ครับผมชิ้นเดียว
ให้คนรับเหรอ
ชิ้นเดียวในโลก ถ้าเป็นชิ้นเดียวในโลก แล้วก็เป็นเกรดพรีเมียมแล้วก็ คงไม่ต้องที่ไหนแล้วนะครับ
ฮะมีแบบแค่อันนี้อันเดียวนะ
ครับอ่ะแค่นี้แหละชิ้นเดียวของผม
ใช่ก็คงจะต้องเป็นตัวผมเองครับ
ครับ
ครับผม
เป็นดวงตาของผมนะครับ
เป็นอะไรนะ
ดวงตาของผมครับ
เองจะยกตาให้เลยเหรอ
น้องตายเหรอ
มีคู่เดียวบนโลกครับ
ก็จริงๆอยากไปเอาดวงจันทร์มาให้เลยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเอาเบ็ดดึงมาให้เลยเออ
ครับ
เป็นเบ็ดใหญ่นะเป็นยอดมนุษย์เป็นเราอ่ะ
ครับผมเลย ครับผม
อ่ะตัวแทนไปพอประมาณ
อ้าวโอ้ย
แฟนหน่อย
อะไรนะ
โอ้ยพอเหรอครับ
วันวาเลนไทน์
ครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ สมหวังกับความรักกันทุกคนเลยนะครับผม
ครับแล้วก็ขอให้มีความสุขกับความรักด้วยครับ
ครับผม
ครับผมใครที่ยังไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนภายในวันพรุ่งนี้ไปเลยนะ
สาธุให้กูให้ผมเนี่ยพี่
สาธุ
ครับผมก็มีความสุขมากครับผม
ครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ